กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปกขาย ไอ ดี เกม เอฟ เอฟ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังหลงทางอยู่ที่ยังทำไม่เป็น เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างปกให้ดูนะครับผมปุ๊บ เป็นไงบ้างครับ ผมก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับผม อันนี้ผมขี้เกียจทำก็เลยไปเอาของเขามาซะ มันจะได้จบๆมันจะได้ไวๆ อย่างแรกทุกคนต้องไปโหลดแอป InCollage ซะก่อน แต่ถ้าใครจะไปตัดเองก็ได้นะครับ เป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ผมใช้แอปนี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูละกันปุ๊บ <coughs> กระจ่างกันแล้วใช่ไหมครับผม หลังจากนั้นให้ทุกคนไปหาเข้าเกม Free Fire แล้วไปหาที่แคปภาพนะครับ จะใช้อันนี้แคปก็ได้นะ เนี่ยแคปอย่างนี้ แต่ผมขี้เกียจเลื่อนลงไงประเด็น เดี๋ยวผมไปเอาแอปแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ จับภาพหน้าจอแป๊บหนึ่ง เออ อย่างนี้ดิ แล้วอย่างแรกให้ทุกคนปุ๊บมา ใครจะแคปสวยๆอย่างนี้ไปก็เลยนะ ไปแล้วเฮ้ย ไปได้ก็เลยนะ <laughs> ไปได้เลยนะ เออ แม่ง ลิ้นพันครับ ขออภัยด้วย จะแคปอย่างนี้ก็ได้นะ ปุ๊บ กดบันทึกไป มันจะได้ที่ หรือจะเอาแบบมีท่าทางปุ๊บ ปั๊บ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ ขอใหม่ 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 ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ บันทึกไป อย่างแรก แล้วต่อไปให้ทุกคนไปเปลี่ยนชุดแล้วแคปนะครับผม เอาหน้านี้แม่งเลย แคป แคปตอนมันยืนนิ่งๆ อย่างต่อไปนะครับ อย่างแรกเสียละปกข้างบนมันปุ๊บ นี่ ได้สักหกเจ็ด เซตไป เปลี่ยนชุดอะ เอาเหมือนกันไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกันหน่อย แล้วก็เปรี้ยวเบาๆนะครับผมเอ่ออันนี้อะไรแต่งไปไปไม่ไม่เข้าอ่ะบอกให้นะครับผมที่ผมมีเสียงอะไรเรื่องนี้อ่าแคปแคปเลยเราเปลี่ยนไปนะครับผมแบบให้มันนี่นะครับเปลี่ยนหัวต่อที่หัวเดิม เออแคปไปครับผมได้ไม่ได้ไม่สามารถไปแบบตีไปไหนรองเท้านี้วันนี้เป็นไงเทสักไปสี่สี่ห้าสองห้าสอง อะไรอะไรอะไรแบบแบบอินเดียอะไรเงี้ยแบบอินเดียนี่ไปดีอินเดียรู้ว่าไม่ดูเรื่องหน้าตาเป็นไงเฮ้ยไปดีนี่ผมมองเออมองแต่จริงเขาก็อาจจะไม่มองเขาเลยไปต่อได้เลยแม่งแต่งตัวนะมึงไม่รู้จะบอกใจเย็นครับผมตัวชุดนี้แม่งเลยไอ้เก่งเก่าแต่ที่ไหน เออช่างแม่งดีแม่งปุ๊บ ได้แล้วเข้าพอท่านผู้ชมมาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลืมเซฟตัวตึงให้หน่อยครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าคลิปนี้เราก็เราไปดูข้างในนะครับผม แต่ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดแบบจะเข้าใจก็ไม่ต้องกอดูผมสาธยายไปนี่แหละ ครบหกแล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนไปแคปอาวุธสปืนนะครับผม แคปอย่างนี้เลย ถ้าใครอยากเสียเวลาก็จึ๊บแคปไปหรืออยากกดแบบปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเพื่อแคปภาพก็แล้วแต่ครับผมใช้แอปนี้ง่ายสุดแล้ว ปั๊บเอาแบบที่สำคัญสำคัญจริงๆนะไอ้เหี้ย เอออย่างนี้ดิปั๊บแคปไปครับเฮ้ยไอ้หมอนี่แม่งเห็นหน้าเยอะซะละปั๊บนี่เอาแบบได้ เอ บี เอส เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้อง นี่ ไอดีนี้ขายนะครับทักมา ไม่ต้องเรื่องมากทักมาเลย ถูกใจไม่มีคำว่าแพง เพราะแค่มีแรงเดินก็พอแล้วมั้ง เราแค่ปืนเสร็จซะแล้วแล้วใช่ไหมครับผม ให้เรา อย่าเพิ่งดิถ้าใครแบบอยากเพิ่มอะไรแบบ อย่างเงี้ย อยากได้ไอเนี้ยเนี่ย จำนวนปืนอะแคปแม่งไปเลย เดี๋ยวผมพาทำแคปไปแล้วอยากได้แบบชุดแบบโชว์อะไรประมาณเนี้ยโชว์แถวเนี้ยแคปแม่ง เออแคปไป อยากโชว์อะไรอีกล่ะ โชว์โชว์แบบ โชว์ท่า skin อะไรพวกเนี้ยแคปแม่ง เฮ้ย แม่งทูมูฟ เด้งขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่ง เออวะกูจะแคปอีกทำไมเนี่ยกูตัดอยู่ดีนี่หว่า อะไรอะที่มันเด่นๆอะอยากให้ท่านผู้ชมดูอะรถเหรอแคปแม่ง แต่ผมต้องกอคลิปอีกนะเนี่ยแม่ง ทุกคนแคปเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้ทุกคนกดออกมา ปึ๊บปัดทิ้งแม่งเลย กูอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย เออกูอัดอยู่ว่ะ เอาออกยังไงวะ อ้าวนี่แป๊บนึงครับผมเอานี่ออกก่อน ให้ทุกคนเข้าแอป InCollage อันนี้นะครับผม ผมขึ้นให้ไว้ต้นคลิปนะครับผมอันนี้ Play Store เลย Play Store อย่างเดียว กดคอลาดคอล่ามันคออินคอลาดหรือคอล่าวะไม่รู้ว่ะ อินคอล่าก็ได้จ้ะ อย่างแรกทุกคนมาทำแบบ สูตรแบบ ยืนเออเออตึงๆอ่ะ เออประมาณนั้นนะกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ กดไปเลยไม่ต้องตรงต้องตัด ปึ๊บกดมา เฮียโฆษณา มึงให้เงินกูก็ดีดิ เออกดมาแล้วกดแผนผังนะครับผม กดเลือกแบบ <coughs> อันไหนล่ะ เลื่อนปั๊บปั๊บมาดูก่อนแป๊บนึงเนี่ย กดตัวนี้เลยนะครับผมไอ้ยึกยึกยักยักอันเนี้ย กดติ๊กถูกไป ปึ๊บจัดมา จัดให้มันตรงนะครับกด แม่งตรงรูปอ่ะมันกดได้อยู่เว้ยอย่าให้มันเห็น เออ กดฟืบมา ฟืบมา เอ้ยโชโชโชอืม อย่างนี้แหละครับผม ทำในมือถือก็ต้องลำบากนิดนึง ถ้าทำในคอมแอปเดียวแม่งจบไปแล้ว จะให้มันตรงๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมนี่ผมแบบทำลวกๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นี่ แค่นี้ครับ กดบันทึกไปเลย หรือจะเพิ่มแบบฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรพวกแม่งก็ไม่รู้ เออเพิ่มไปเพิ่มไป แต่เอ้าหายไปอันนึง เฮ้ยกดกลับแป๊บ โอ้ยกดกลับไงล่ะทีนี้ เออเอาไอ้เหี้ยนี่มาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วกูกดที่อะไรของกูวะ <laughs> ใจเย็นครับท่านผู้ชมครับเออเอาไอ้นี่มา ที่งานปิดท้ายก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง กดป้ายกดบันทึกไปนะครับผม รอ ผมสอนอาจจะ ให้ท่านผู้ชมแบบเข้าใจเลย ไม่รู้เขาไอ้เหี้ยโฆษณาแม่งเยอะว่ะ กดกลับกดละทิ้ง ให้หลังจากนั้นทุกคนกดกลับแม่งอีกกดคอร่าใหม่ แล้วทุกคนทีนี้มาทำปืนนะครับทีนี้ เอาแบบที่อยากให้มันขึ้นหน้ากดแม่งปุ๊บโอเคปับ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  นี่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 เอาแบบอันที่เท่ๆอ่ะ ที่ท่านผู้ชมแคปมาเออ เลือกไว้เลือกไว้อันที่มันเท่ๆเว่อร์ๆวังๆอลังการอ่ะ ไอ้มีธงไม่เท่อย่าไปโกรธมันนะ เสียเวลง แบบเว่อร์ๆอลังการอะไรเงี้ย อะไรอีกล่ะ ให้มันได้ยี่สิบห้ารูป เรียบร้อย กดต่อไป กูก็แคปมาซะเกินเลยเนาะ โอ้ยไม่ได้เดี๋ยว YouTube แม่งแบน ผมก็แคปมาซะเกินเลยนะครับผมนี่เข้ามามันก็ จัดการให้เราเลย จะทำอย่างนี้ก็ได้แบบเด่นๆอะไรสักอย่างเด่นๆอะแปลกใหม่ดิแต่ แบบทำงี้แล้วกันผม จะเอาแบบนี้เลยก็ได้นะแต่ใครจะจัดตรงๆแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแต่ระวังลูกมันเสยออกนะมันแบบเสยออกนอกกรอบอะเออ ก็ระวังกันด้วยนะครับผมโอ้ได้ได้ได้ออกแล้วออกแล้วแม่งกูพูดเองออกเองเว้ย เฮ้ยชิปชิปนี่ แม่งแม่งเออ นี่เฮ้ย มีเมาส์เด้วะ อีเหี้ย เออ เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง ไปเลย ถ้าใครคิดว่าจัดเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับผมกดป้าย กดบันทึกมา หลังจากนี้เราทำสองอย่างนี้เสร็จ ให้ทุกคนไปหาแอปอีกแอปหนึ่งนะที่แบบ ช่วยให้เรารวมไอ อะไรนะรูปภาพของเราไว้ได้นะใครอยากทำใน Canva ก็ทำนะครับผมผมไม่ทำอ่ะผมทำใน กูลืมชื่อมันแล้ว ทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผม ใครที่อยากทำในแอป Canva คิดว่าตัวเองทำเป็นก็ไปทำส่วนใครที่อยากทำแบบผมแบบรูปภาพแบบออกมาแบบ ระดับแบบ World Class อะไรเนี่ย Very High Ultra Many Low High อะไรเนี่ย มาทำกับผมได้เลยครับไม่มีผิดหวังรูปภาพแบบระดับ Professional อย่างแรกให้ทุกคนปะโหลให้ไปเอา รูปภาพที่ทุกคนทำมานะครับผม ปั๊บทำมา เนี่ยจัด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  ฟึบปึ๊บนี่เป็นได จัดมานั่นละนั่นละ ไอ้แค่แม่งใหญ่ไปวะเอาลงอีกนิดนึง เออปึ๊บไป จัดให้มันเท่าๆกันนะครับผมอย่าให้มันกินกันแล้วกันไอ้เหี้ยปืนอยู่ด้านนี้นี่หว่ากูลืม sorry ครับท่านผู้ชม แล้วให้เราไปเอาแบบรูป Free Fire อ่ะ Free Fire ที่เราแคปรูป หน้า ยู ไอ ดี มันมาตรงเนี้ย เฮ้ยมึงจะไปเปิดทำหาอะไรล่ะ มามามา <coughs> อย่างเงี้ยง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้า ตัก เอาแบบใหญ่ๆเลยปึ๊บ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 อันที่จริงไม่ต้องลากโง่แบบผมก็ได้นะ ทุกคนมาแบบ inside บวกบวกลบลบอะไรเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ผมแบบอยากทำมันง่ายขี้เกียจกด เออแล้วทำงี้แล้วกดเข้าไปล็อกมันนะ แล้วมาดูว่าตรงไหนมัน ซ้ำจำเจบ้างเอ่ย หรือทุกคนจะเอาเล็กก็ได้นะแบบขัดใจอะไรประมาณเนี้ยแม่ง Free Fire กูหายรูป ไอ้ตรงเนี้ย Free Fire หายเรารุ่นเท่ผมทำไง ก็เอาลงมาดิโง่ เฮ้ยขอโทษด้วยนะครับผมผม ผมก็แค่สอนไป แน่ <coughs> เอาแบบลวกๆอ่ะขี้เกียจ หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลื่อนๆมาให้แม่งเห็น Free Fire เออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออหน้าปกอยู่ดีก็ประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ยเป็นได บอกแล้วมืออาชีพเขาทำให้ทุกคนออกมาแล้วก็ไปหาที่ตัดรูปเลยนะ ผมผมตัดตรงแอป ไอ้นี่ของผมละ ปุ๊บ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 นี่เป็นไง เออแล้วสำหรับใครที่ต้องการแบบอุปกรณ์ปกเครดิตก็ทักมาครับผมผมมีเป็นหมื่นอะ พี เอส ซี ซี ก็มีนะล้นคลังแล้วตอนนี้พื้นที่จะเต็มแล้วจะล้นแล้วไม่มีที่เก็บแล้วตอนนี้ จะบันทึกเข้าได้ก็แม่งนานอีกโอ้ย ละเหนื่อย แม่งมีสมบัติเยอะกันอย่างนี้แหละปึ๊บ จะทิ้งก็ไม่ได้แม่งมีค่า แม่งซูมกูกูซูมเข้ามาไม่ได้ปะ sorry ยากเย็นลำบากแสนเข็ญจริงๆก็ต้องลงทุนแหละครับทุกคนอย่าทำแบบโซ ปึ๊บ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  มันเล็กปึ๊บไม่ต่างกันมาแล้วก็ตัดอีกคนนึง นี่เป็นได้ เนี่ยนี่นี่เป็นได้เป็นได้กดปรับแต่งนะให้ทุกคนปรับแต่งมาหน่อยความคมชัดเอาแม็กเลยกดบันทึก แล้วอยากให้โชว์อะไรอีกอะโชว์โชว์ skin ปืนเนี่ย skin ปืนรวมเนี่ยก็กดตัดเหมือนเดิมนะครับผม ผมสอนเข้าใจที่สุดแล้ว อันที่จริงก็ไม่มีใครมาบอกพวกคุณหรอกมันเป็นเคล็ดลับอะผมเนี่ยคนแรกของประเทศ นี่นี่เขาก็ทำขายเป็นสูตรของเขากันแต่มันก็ง่ายๆอยู่นะ กดติ๊กตัวไปกดมาตัดใหม่กดลงนี่ นี่กดบันทึกไปนี่เป็นกดทำให้คมชัดขึ้นหน่อยไม่มัวสูงสุดเลย อยากให้เห็นอะไรอีกล่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ จัดหาและแต่จินตนาการทุกคนเลยนะครับผมจะเอามาใส่ตรงไหนก็แล้วแต่ ไม่ไหนลองดิ เออให้มันก็เท่นะ อืมแต่มันไม่เท่ จะเอามาใส่ตรงนี้เหรอใส่ตรงนี้ใส่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะเอาแบบ ตัวมันยืนอีกตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะแบบตัวละครแบบ ตัด กรอบรูปข้างนอกมันออกแล้วเอามายืนตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นี่เอาไว้ไหนล่ะเอาไว้ข้างบนนี่เหรอ นี่ แบบจะให้แบบลูกค้าเห็นเนี่ย ว่าเรามี skin ปืนเยอะแค่ไหนแบบเรารวยแค่ไหนอะแบบ skin นี้ full ให้ ไอ ดี นี้ full แค่ไหน <coughs> ก็สามารถทำ เคล็ดลับตามผมได้เลยนะครับผมเออว่ะลืมเสื้อผ้า ช่างมัน เอาแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวคลิปมันจะนาน นี่เป็นไง เอาไว้ข้างนี้ดีกว่าว่ะ แบบจะได้รู้ว่ามันคือ skin ปืนอะ นี่ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งนวลมหาศาล ฟึบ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 นี่เอาไว้นี่เป็นไงวะ เออแล้วแต่ ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยนะครับผมว่าจะเอาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เลย เออเอาไว้นี่เอาไว้นี่แหละเออไว้นี่เอ๊ะสำหรับใครที่ไม่อยากทำโง่ๆแบบผมก็กดมาตรง พอสติงพอสติงอะไรเนี่ยมันขยับได้นะ ไม่ต้องมาเลื่อนโง่ๆแบบผมได้นะ แบบอยากให้มันเลื่อนแบบอื่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยให้แบบเข้าล็อก แต่ผมทำแบบงั้นแบบโชว์ท่านผู้ชมไงทุกท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ ท่านผู้ชมเอาแค่นี้คิดว่าแค่นี้มันสวยแล้วทุกท่านผู้ชมกด รูปตัว save ปุ๊บทำตามผมก็เลย save as imaging กด อะไรอะดีมัน story อะไรไม่รู้เนี่ยแล้วกด ultra very high ก็ได้นะ ultra แล้วกด save to gallery นี่ save ไปเรียบร้อยละกดออกปุ๊บ ลบได้เลยนะครับผมรูปปืนรูปอะไรพวกเนี้ยลบแม่งไปเลยเพราะเราทำเสร็จมาแล้วเนี่ย เป็นไง แต่สำหรับใครที่อยากให้มันสวยแบบสวยว่า ไอ้วิกนี่หรือเปล่าวิกผมปลอม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้าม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  คุณภาพของภาพ เอช ดี นะครับผม ว้าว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  กดลองเลยกดอนุญาต กดไปที่อันนี้ของเราปุ๊บ เป็นไงเป็นไง ทางไหนแก้ไขวะ อ๋อนี่หลัง นี่ก่อน แบบหลังฟึบ อือฮึ อือฮึ กูจะว่ายังไงดีวะ เออ อือฮึ ก็ สมกับ สมกับของฟรีแหละเนาะ เอ่อ กดบันทึกบันทึกในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปดูผลงานของผมกัน นี่เป็นได กูว่าแม่งแอปเฮ้ยพูดแอปแม่งไม่ได้มันก็สวยนะมันก็สวย สวยแบบสวยเลยอะ แต่ถ้าใครแบบอยากให้สวยแบบสวยเวอร์วังอลังการ เพ่ผมอยากให้มันสวยกว่านี้แอปไอ้เมื่อกี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ นี่ หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำเองก็ มาหาพี่ครับน้อง พี่จบทุกที่ทุกสถานการณ์บอกแค่นี้กดการตั้งค่า กดรายละเอียดปุ๊บกดจำนวนปุ๊บ แล้วกดรายละเอียดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาหน่อยนี่ กดสามจุดกดบันทึก
รอรอรอใจเย็นๆนี่เรียบร้อย ไปเปรียบเทียบกันเรา เป็นไง เอ้ย นี่ ไอ้ก่อนอันนี้ปิ๊บ อืม มันก็ได้มา เอช ดี แล้วเอามาเพิ่มความนี้ พร้อมขายครับ เป็นไงบ้างครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ขี้เกียจทำก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี ก็ทักมาอีกนะครับผม ก็ขอจบไว้แค่นี้แหละครับ สำหรับใครเข้าใจก็ไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมมาสอนใหม่ให้ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ บ๊ายบาย